เมืองไทยเมืองแห่งรอยยิ้ม รอยยิ้มที่มาจากความสุขในการใช้ชีวิต รอยยิ้มที่มาจากความสามัคคี รอยยิ้มจากการมีน้ำใจ รอยยิ้มที่มาจากความรัก การให้อภัย รอยยิ้มจากความห่วงใย และรอยยิ้มที่มาจากความยั่งยืน อนาคตของทุกรอยยิ้มคือสิ่งที่เราสัญญาดูแล เพื่อให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งรอยยิ้ม ที่มีความสุขตลอดไป 60 ปีคาโอ ร่วมสร้างสุขอนามัย คู่รอยยิ้มคนไทย